ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ของเดือนสิงหาคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ สามวันเกิดนี้นับว่าดวงของท่านนั้นจะมีจุดเด่นที่ดีอย่างมากๆโชคลาภนั้นจะมีเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ก่อนที่จะสิ้นเดือนนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ดวงของท่านจะมีความรุ่งโรจน์มีความโดดเด่นหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทอง เหมาะกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสน ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองเรียกว่าหาง่ายโชคลาภก็จะมีเข้ามาเกย สิ่งดีๆจะมีเข้ามาในชีวิตของท่านสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์สามวันเกิดนี้ในช่วงนี้ท่าน รีบทำอะไรก็ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จกับชีวิตของท่านอย่างง่ายดาย ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้ท่านลองดูได้ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านฝันเห็นอะไรหรือว่า ฝันเห็นตัวเลขก็ให้ท่านลองตีเป็นตัวเลขดูท่านจะได้เลขมงคลอันที่เรียกว่าทำให้ตัวของท่านนั้นมีความ สุขและมีความโดดเด่นได้ในเรื่องของการทำมาหากินก็อีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสวันศุกร์และ วันเสาร์สามวันเกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ นับว่าดวงของท่านนั้นจะมีโอกาสทองเข้ามาหาท่านหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จมีความที่เรียกว่าโดดเด่นอย่างมากๆงานก็หาง่ายเงินก็หากล่อง ทุกสิ่งทุกอย่างในท่านทดลองดูได้ชาวท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกับวันศุกร์วันเสาร์ ในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินจะมีความโดดเด่นอย่างมากโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับทั้งสามวันเกิดนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในเรื่องของการงานในช่วงนี้ถือว่างานของท่านนั้นจะดีมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆบางคนนั้นมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมงานเก่าๆที่ท่านทำก็ถือว่าเป็นงานที่ดีอยู่แล้ว ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกมากมายในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในช่วงนี้ก็จะมีโชคมีลาภ ได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้ในช่วงนี้ท่านอยากได้อะไรจะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ สิ่งดีๆจะมีเข้ามาหาท่านสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไป ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆจะเข้ามาเกยท่านอีกมากมายในช่วงนี้ท่านใดที่เกิด อยู่ในวันพระฤหัสในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีมากๆการกินการอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็อีกอย่างหนึ่งถือว่าตัวของท่านนั้น เปรียบเสมือนมีเสน่ห์มีคนคอยติดสอยห้อยตามทำอะไรก็มีคนคอยชื่นชมนิยมยกย่องท่าน บางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้เป็นเจ้าคนนายคนก็มีในช่วงของเดือนนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด นี้ ดวงของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภอย่างมากๆให้ท่านลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ อีกท่านหนึ่งท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ นี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะเฮงเฮงปังปังทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านท่านลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาท่านท่านใด ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นั้นในช่วงของเดือนสิงหาคมดวงของท่านจะมีความรุ่งโรจน์สดใสท่านจะได้โชคได้ลาภมาจากทางไกลหรืออาจจะได้โชคได้ลาภมาจาก คนที่อยู่ใกล้ตัวของท่านนั้นอาจจะนำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่านได้ คนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกันอาจจะนำโชคนำลาภมาให้กับตัวกับท่านในช่วงนี้ถือว่าในช่วงของ วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ดวงของท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นั้นจะมีโชคและจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาหาท่านการงานก็ถือว่าดีท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานเก่างานใหม่งานอะไรก็แล้วแต่จะมีเข้ามาท่านอย่างที่เรียกว่าไม่ขาดสายท่านเป็นคนทำงานเก่งก็มีงานเข้ามาท่าน ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งบุกเบิกทำอะไรก็ทำด้วยความตั้งอกตั้งใจทำแล้วมีความสำเร็จดีมีคนยกย่องมีคนสรรเสริญท่านไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือจะเป็นงานส่วนรวมก็แล้วแต่ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นับว่าดวงของท่านนั้นดีทำอะไรก็มีความสำเร็จงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอทำอะไร ในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามานี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในวันศุกร์ในช่วงของเดือนสิงหาคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้นับว่าโอกาสทองนั้นยังมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายการค้าขายหรือว่าการลงทุนเกี่ยวกับเกษตรกรก็จะมีความพร้อมมีความสำเร็จเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาท่าน ไม่ว่าจะลงทุนอะไรในช่วงนี้จะเป็นของเล็กของใหญ่ของหนักของเบาก็แล้วแต่ท่านจะมีโชคมีลาภ ทำแล้วมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกมากมายนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ในช่วงของเดือนสิงหาคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ถือว่าดวงของท่านมีโชคมีลาภอย่างมากมาย ต่อมาอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเงินทองจะหาง่ายโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคนวันเสาร์ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด นี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะได้โชคได้ลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะดีมากๆถ้าหากว่าท่านทำบุญทำทานปล่อยนกปล่อยปลาก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านให้มีความโดดเด่นขึ้นไปอีกในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็มักจะได้ดิบได้ดีได้เป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านท่านทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็หาง่ายการงานก็หาคล่องนับว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากอีกเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการทำงานอาจจะต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนทำอะไรต้องใจเย็นไว้ถ้าหากว่าใจร้อนแล้วงานของท่านนั้นอาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดได้ถ้าหากว่าทำงานส่วนรวมก็ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจา หรืออีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในช่วงนี้แต่ในเรื่องของสิ่งดีๆนั้นจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังโชคลาภก็จะมีการงานก็จะดีการเงินก็จะดีในระหว่างของวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นั้นก็ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นั้นจะมีโอกาสดีๆมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงนี้ในเรื่องของการติดเชื้อมาจากที่อื่นให้ท่านระมัดระวังไว้การไปเหนือไปใต้ ไปทางไหนใช้รถใช้ถนนก็ต้องต้องระมัดระวังไว้อาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงของระยะก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ท่านระมัดระวังถ้าหากว่าเราระวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันก็อาจจะเกิดขึ้นและก็อาจจะหนักกลายเป็นเบา สิ่งไหนที่เราระวังก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงโชคดีให้ถูกลอตเตอรี่กันในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นกำลังมาแรงทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเลขที่เป็นมงคลนั้นก็อยู่ไม่ไกลสำหรับสามท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ เลขที่ใกล้ตัวนั้นก็คือเลขทะเบียนบ้านทะเบียนรถหรืออายุของคนที่อยู่ในบ้าน ที่มีอายุสูงอันนี้ท่านลองละลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะมีโชคมีลาภได้ในช่วงนี้ก็ขอทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงใช้วิจารณญาณด้วยในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามเรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี